หญิงที่มีถุงน้ำในไตมีบุตรได้หรือไม่ฟังโปรบีเลยค่ะ ถุงน้ำในไตเนี่ยเป็นพันธุกรรมอย่างหนึ่งที่ส่งผ่านมาจากบรรพบุรุษนะคะ ที่ทำให้มีถุงน้ำอยู่ที่ไตทำให้ไตเนี่ยบวมใหญ่ขึ้น แล้วก็ไตอาจจะสูญเสียหน้าที่ไตเสื่อมไตวายในที่สุด หากแต่ว่าถ้าเกิดว่าหญิงที่มีถุงน้ำในไตเนี่ยนะคะ ต้องการที่จะมีบุตรนะคะ มีครอบครัวนะคะ บอกว่า 80% เนี่ยปลอดภัยดีค่ะ การตั้งครรภ์ผ่านไปด้วยดีนะคะ แล้วก็มีลูกที่สุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่ามี 40% ค่ะ ของหญิงที่มีถุงน้ำในไตเนี่ยตั้งครรภ์แล้วเกิดความดันสูง แล้วก็ครรภ์เป็นพิษ พอครรภ์เป็นพิษเนี่ยก็จะทำให้มีความเสี่ยงทั้งแม่และลูกค่ะ ลูกอาจจะน้ำหนักน้อย เกิดก่อนกำหนด หรืออาจจะเสียชีวิตตั้งแต่อายุน้อยๆได้ ดังนั้นนะคะ ตอนที่คุณตั้งครรภ์นะคะ จะต้องหมั่นสังเกตตัวเองนะคะ ควบคุมเรื่องความดันวัดความดันบ่อยๆ แล้วก็สังเกตตัวเองว่าบวมไหมนะคะ มือหน้าเท้าบวมหรือเปล่า มีการคลื่นไส้อาเจียนไหม หรือปวดท้อง หรือปวดศีรษะที่ทานยาแล้วก็ไม่หายนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมองภาพเบลอ หรือมีแสงแฟลชก็ให้รีบไปปรึกษาแพทย์นะคะ อย่าลืมว่าถ้าคนใดคนหนึ่งนะคะ ในครอบครัวคือไม่ว่าพ่อหรือแม่นะคะ อย่างในกรณีนี้เนี่ยนะคะ ทางพ่อมีถุงน้ำในไต แต่คุณแม่ไม่มีฝ่ายหญิงไม่มี แต่จะมีความเสี่ยงที่ 50% ที่ลูกจะเป็นถุงน้ำในไตได้ อันนี้ส่งผ่านแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นพันธุกรรมไม่มีทางป้องกันนะคะ และถ้าทั้งคู่นะคะ ทั้งพ่อและแม่มียีนที่ทางพันธุกรรมนี้อยู่ ก็มีโอกาสที่ 25% ลูกเนี่ยจะเป็นโรคนี้ แล้วก็อาจจะเสียชีวิตตั้งแต่เด็กๆ หรือตั้งแต่ในท้องได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะมีครอบครัวนะคะ คุณอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีถุงน้ำในไตหรือมียีนนี้หรือเปล่า ก็อาจจะต้องมีการตรวจยีน ถ้าย้อนไปในครอบครัวมีประวัติเกี่ยวกับโรคไตเรื้อรังนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้โปรบีนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
You know who made it.